สวัสดีค่ะ มาทำความสะอาดบ้านกันนะคะ ถูบ้านค่ะถูบ้าน วันนี้มาทำความสะอาดบ้านกันนะจ๊ะ
เดี๋ยวบอกเป็นนี้เนาะบอกเลยเนาะ
ถูบ้านนะคะ ฝุ่นเยอะ หลายๆวันถูทีนึง ทำความสะอาดบ้านนะคะ ทุกคน หลายๆวันถูทีนึงค่ะ
เอาสิกลับมาเด้อเอาสิ
มันจะมีฝุ่นนะ
ลองทำกัน
มันก็จะมีฝุ่น
สบายสบายลองที่ช่องสบายสบาย
ปัดกวาดแล้วก็ถูนะคะ ถ้าไม่ถูมันฝุ่นมันเยอะ
ข้ามสะพานอะไร
บางครั้งน้องแมวขึ้นมาก็ฝุ่นเยอะ
ห้วยตองมันบอก
มีขนมีอะไร
ข้ามห้วยตองไปแล้วโอ้เยอะว่าบางที
มาทำความสะอาดบ้านกันนะคะ ปัดกวาดแล้วก็ถู
ที่มันสวยงามตรงนี้
ปัดกวาดแล้วก็ถูนะคะทุกคน
สอนน้องที่
ทำไม่ยากหรอก
โอ้ยน้องที่
ทำความสะอาดไม่ยากหรอก
น้องที่แล้ว ที่ร้องเพลงเป็นหรือว่าแต่ว่า เครื่องอำนวยความสะดวกเด็กกับม้วน น้องที่ร้องเพลง
มันจะมีฝุ่นนะ กวาดสองรอบเลย
ไปอาจารย์หมอสุขครับ อย่าส่องทักกัน
มาถูบ้านกันนะคะ
ลองต้อง
ทำความสะอาดบ้านกันค่ะ
เที่ยว ก็ปลอดภัย ไป ความเครื่อง ดีแอบมากคน ลูกจอดเครื่อง เสียมวนเนาะ
มาทำความสะอาดบ้านกันนะคะทุกคน
ลองเล่นๆครับ สักสองสามท่อนโอ้ย สามท่อนเพลงแล้วเนาะ เพลงละสามท่อน
เดี๋ยวเปิดพัดลมใส่ให้มันแห้ง
สามบาท
ต่อพัดลมมาทีนี้
บางที่เป็นคนไทยเนาะร้องเพลง
มันก็จะเลี่ยม
เพื่อชีวิต แล้ว
สวัสดีค่ะทุกคนมาทำงานบ้านกันนะคะวันนี้ยายไก่ทำงานบ้านนะคะ
มีคนหนึ่งเลยเขามา สวนเลย มาขอเบิ่งรองเท้าสตาร์ท เพลงเขาที่บ่ก่อน อ้าวสันดานเบิ่งสันดานอย่างเดียว
เราถูด้านนู้นแล้วเรากลับมาถูด้านนี้นะคะ ก็จะถูด้านนี้นะคะ
เขาสันดาน ผู้ใดน้อ
วันนี้มีเวลาก็ถูบ้านสักหน่อยค่ะ มันมีฝุ่น มันจะมีฝุ่นนะคะทุกคน
เขาแล้วเนาะมาไวๆกินแล้วบ่
กวาดก่อนแล้วค่อยถู ถูรอบที่สองเนี่ยถูรอบที่สอง
ครับ มาร้องเพลงครับโอ้ย
บางครั้งก็มีฝุ่นเนาะมันมากับแมว
เยอะมาร้องเพลง
มันมากับน้องหมา น้องแมวนะ หมาไม่ได้ขึ้นมานะคะ หมาไม่ได้ขึ้นมาโอ้ย โทรศัพท์ค่อยเป็นลม โทรศัพท์ค่อยเป็นลมอ่ะ มาด้านนี้นะคะ ได้กี่นาทีแล้ว
เพลงบ่ม่วนเลยสบายเบิด
บางครั้งก็ แมวมันจะขึ้นมานอนบนบ้านเนาะ มันก็จะมีขนแมวนั่นแหละ ทำความสะอาดบ้านกันนะคะทุกคน คลิปนี้ก็ทำความสะอาดบ้านนะคะ ทำงานบ้าน ไปเลย พวกเธอไป ออกไปเลย ไป ทำความสะอาดบ้านนี่ขึ้นมาเต็มอีกแล้ว ไปเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มารับชมทำความสะอาดบ้านกันนะคะวันนี้
สวัสดีทุกคน สวัสดีครับสวัสดีของฮานอย
ถูบ้านนะคะถูบ้านค่ะ ไปเลยออกไปข้างนอกกันเลยพวกเธอเนี่ยอะไรไม่รู้ เต็มไปหมด ไปเลย
เช้านี้เลาะไปเลาะมาไปเจอยาไว้เปิดบ้าน บ่เคยเห็นมันเปิดบ้าน มันบ่ค่อยเปิดบ้านมันค่ำแล้วนะครับมันบ่ค่อยเปิดบ้าน
ไปเลยนะไปเลย
ยาไว้ หน้าพาฝันนะครับ
เอาพัดลมเป่าให้แห้ง
ยาไว้หน้าพาฝัน
สวัสดีค่ะ
โชค
วันนี้มาถูบ้านกันนะคะ
โชคก็มี
วันนี้ทำความสะอาดบ้านกันนะคะ
พักดาวเนาะ พักดาวบ่ได้ น้องผู้ชายบ่มีพักดาว
ถูสองรอบ รู้สึกว่าฝุ่นเยอะ
สารเดียววันนี้ บางทีทักทายพี่น้องเด้อ ครับจ้าสวัสดีครับ
ถูสองรอบแล้วเนี่ย
ตอนเที่ยงโอ้
รอบเดียวไม่หาย กวาดสองรอบ
ครับตอน
ฝุ่นเยอะ
โอ้รอเช็คขยันรอเช็ค
มีแมวไง
มันไลฟ์สดเอาไป
หลายวันถูทีนึง
สุดยอดเลย ครับ หน้าผาก
ค่อยๆเดินไม่เดิน
โอ้ thank you so much โอเคโอเค
วันนี้ยายไก่ทำความสะอาดบ้านนะคะทุกคน ออกกำลังกายไปในตัวนะคะ
ช่วยยังไม่ได้กินนะ
เออมันรอกินอยู่ บ้านก่อนฝุ่นเยอะ ฝุ่นเยอะเพราะอะไรรู้ป่ะแมว แมวมันขึ้นมาฝุ่นเยอะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ บ๊ายบายทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีแฟนๆนะครับ